เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Identity V กันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ฉันจะมารีวิวสกิน แม่มดสัตว์ของกาลาเทียนั่นเอง บอกคำเดียวสกินนี้สวยมาก นี่ค่ะทางด้านของสกินแม่มดสัตว์นั่นเอง เมื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ ไปรับชมในเกมกันเลยค่ะ และตอนนี้เกมก็ได้เริ่มมาเป็นที่เรียบร้อยกับด่านไชน่าทาวน์นั่นเอง ด่านนี้แหละออกเก่ง บอกคำเดียวเล่นหลายรอบเจออีด่านนี้ตลอด เริ่มเบื่อขี้หน้าด่านนี้แล้วนะ ไปค่ะเดินตามหาคนค่ะ เฮ้ย ไม่เห็นเงา ช่วยฉันเห็นเงา เงาหมอ ฉันเจอหมอ อ้าวโดนนายอีฟด้วย แต่เอาหมอ หมอ หมอเธอจะไปไหนหมอ หมอกลับมาหาฉันก่อน หมอ หมอเสกรูปปั้นไม่โดน เอ๊ะพังไม้ อ่ะฮะโดนหมอโดนหมอเสกรูปปั้นโดนหมอ วิ่งตบแบบอ้าว เฮ้ เฮ้หมอ หมอเธอเริ่มน่ารำคาญแล้วนะหมอ หมอ หมอ อีหมอ หมอ ตีไม่โดน หมอไม้ไม้หมดแมปแล้วหมอ เฮ้ยเดี๋ยวหมอ <laughs> ตีโดนเธอเลย อีพังไม้ไป มานะเครื่องหายไปแล้วหนึ่งเครื่อง แล้วเมื่อกี้มีนาอีฟอยู่ใกล้ๆโอ้ เอาไปนั่งแถวนู้นดีกว่า นาอีฟฉันเอาเพื่อนเพอมาฝาก นั่งออกไป นายจิ๊บนายอีฟจะมาช่วยเปล่านายอีฟ นายอีฟ จะมาช่วยเพื่อนเธอไหมนายอีฟ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะนายอีฟอ่ะ เอ๊ะ ฉันทำเสื้อหาย อ๋อเจออยู่นะอ๋ออยู่นี่ นี่ก็เดือจนทำเสื้อหายไปละ อ่าตีโดนด้วย เอ๊ะนายอีฟล้ม หมอเธอจะหนีไปไหนหนีไปก็ไม่รอด หมอเธอจะหนีไปไหน ชาร์จตีแล้วนะชาร์จตีตีโดนและก็ล้มไปเป็นที่เรียบร้อย จับอุ้มขึ้นมา พี่มานี่หมอ ไป skill ฉันปลดล็อกแล้วหมอ มีใครจะมาช่วยเธอไหมหมอ skill ฉันปลดล็อกแล้วอ้าวเธอบินแล้วเหรอ นายอีปะ พังไม้ก่อน โอ้โอ้โอ้ค้างค้างค้างเล็กน้อย เฮ้ย นั่น นั่นมันตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร เธอคือใครและเธอมาฮิวนาอีฟแน่ๆเธอไม่วิ่งมาเครื่องปั่น จะบอกมันฮิวเสร็จแล้ว มันคือน้ำหอม น้ำหอม ตีไป แม่น้ำหอม น้ำหอมเธอกดใช้ไปแล้วสินะ เธออยู่ไหน นางน้ำหอม ตีโดนได้ไงวะ จุด จุด จุดยังไม่ได้เตรียมยังไม่ได้เตรียมสินะ ฮินั่งลงไป แถวนี้ที่กว้างๆเลย มา เนี่ยจริงก็เข้ามา ชนมันชนมันแก๊งเด็กแว้น มันเตรียมเครื่องแล้วแน่เลยอ่ะไม่นะ เอาตีไม่โดน โอ้กดผิดกดผิด skill น้ำหอมเธอวิ่งไปไหนเธอก็ไม่รอด เธอจะวิ่งไปไหน และฉันจะไม่ตีเธอฉันจะไม่ตีเธอ จุดเรียบร้อยจุดแล้วสินะ เอ้ยตีไม่โดนได้ไง น้ำหอมเธอกลับมา เธอกลับมาน้ำหอมเอาหาย น้ำหอมเธอจะหนีไปไหน เอ๊ะ ฉันทำเอาน้ำหอม เจอละ นางน้ำหอม เธอจะหนีไปไหน เอาลูกปั้นเด็กแว้นไปกิน ล้มไปซะ อันนี้ ขึ้นมา นั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้วกัน นาอีฟ นาอีฟจะมาช่วยเพื่อนเหรอ นาอีฟ นาอีฟจะมาช่วยเพื่อนเหรอ มาเปล่า เธอช่วยได้นี่ เธอช่วยเด็กตาแดงได้นี่นาอีฟ เข้ามาสิ <laughs> ตีล้ม ตีล้มไปได้ โดนเทคนิคตั้งใจแบบสวยๆมานี่ ไป นายเก้าอี้ตัวนี้ให้แก่เธอ นั่งลงไป นางบุรุษไปรษณีย์จะออกประตูไหม หรืออยากจะขีดเป็นเพื่อน หืม ตุยเป็นเพื่อนไหม ตุยเป็นเพื่อนเพื่อนเธอไหม บุรุษไปรษณีย์เอ๊ะ หมูขึ้น หืม <laughs> ล้มไปเพื่อน เรียบร้อย เก็บสี่ เก็บสี่แน่นอนจังหวะนี้ไป แล้วก็ชนะเรียบร้อยกับทางด้านกาลาเทียนั่นเอง อ้าว ก็อีบัง แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่นรีวิวสกินกาลาเทียนั่นเอง สกินแม่มดสัตว์สวยไหมทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ตรงไหนก็ฝากบอกตรงคอมเมนต์ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยล่ะ โอเคนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า